ป๊าป๊ามองไม่เห็นป๊าป๊า ชัดเจน ป๊าป๊าไม่ชอบ
Did you? 응?
เอาไปไกลๆ
응. 그,
ค่าตัวแพง
ผักอะไร
ส่วนเต่า ไม่หรอปะพังนู่นหรอ
응?
บอกว่ากินดี
ผักทางล่างตา หึลองไหม เห็นเขาพูดเหมือนไม่ใช่ข่าวลันเต่าพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไม่เอาแค่
한국 가야 돼요.
แม่งชิมแกงป่าไก่บ้านเขาบอก อาหารแนะนำที่นี่
กินแก้มไก่นี่มั้ง
이거 봐. 아, 정말?
มันร้อน
คิดเหมือนกันเลยคุณเอาปลาแก้ม รสชาติโอเคไหม
ไม่กูก็ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบ
หืม
แกงไม่ไม่ชอบแกงแกงป่า
อ๋อถ้าแกงป่าอร่อยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะแกงป่าเป็นแกงที่แกงยากสุด แต่ของเขาบอกเขาขึ้นชื่อ
แม่แกงไม่อร่อย
และใช่ไงแม่เพราะว่าเครื่องแกงมันต้องใช้น้ำผัด
เยอะ
อืมอร่อยมาก ได้